เหมือนเหมือน เราไม่อยากอยู่ทะเลทรายทั้งวันเลยฉันหิวน้ำอ่ะฉันหิวน้ำฉันหิวน้ำฉันหิวน้ำ
ไปกันเถอะ
หิวน้ำ
ไป อย่างน้อยต้องเสียระเบิดไป
ต่อฉันด้วย
นะ เฮ้ยตรงไหนวะ
ซอมบี
ซอ้มบี้ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ทะเล ไม่ใช่ซอมบี้วิลเลจเจอร์โดนติดเชื้อโดนติดเชื้อโดนติดเชื้อ ไป
ซอมบี้ตัวหนึ่ง
ทางนี้ต่อไปต่อไป มา
ฉันบอกน้ำเอ้ยเห็นฉันได้ไง
บุ้ง
ก่อนจะไม่รู้อ่ะ
อะไรกันอยู่เนี่ย
อยู่ตรง
ระวังข้างหลัง
คิปเปอร์
แต่จะวิ่งเลยอุ้ยถอยถอย ถอย
ไม่ถอยอ่ะ
ถอย กินเดิมครับ กินเดิม มันยิงฉันได้ด้วย ใช้ดาบฟาดฟันเซ่
หรือธนูฟันแหละ นี่
โอ้โอ้ Oh my god โอ้ โอ้ Oh my god โอ้ท่านผู้ชมครับมีการตกตะเบินไปกันเลย
เหม็นไหมล่ะ
อือหือมันมาถึงนี่เลยชี มาเที่ยวมานี้กันเอ้ย ตามมาตามมาแถวไหนว่ามีหมู่บ้าน อีชาวบ้านเนี่ย จำได้ไหม
จำได้แล้ว
ฉันจำได้ว่าทางนี้แน่ๆ ไปยา นี่ไงเจอแล้ว โรเนียบูบอน
รอฉันด้วย
อุจะ ที่ ระวัง ระวัง ยิง ปัง ข้างหลังข้างหลัง อีกตัว สามตัวเลย ข้างหลังเดี๋ยวยิงหลังให้ อ้าวยิงไม่ได้แล้ว พี่ช่วยฉันด้วย มันมาหมดเลย
มาผมจัดการเองเอเไปก่อนไป
พระเอกมาแล้ว
โอ้โหตี มา
โอ้ชุดเกาะ ชุดเกาะขั้นเทพระดับสูง
ตัว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วมาอีกอ่ะ
ไหนไหนไหนชาบู
นี่นี่ดูบ้านดูบ้าน เตรียมตัว ถึงแล้วเย้เด้เด้
แต่ไม่จุดไฟหรอ
ไม่ขี้เกียจจุด
มาอยู่นี่ตั้งนานนะทำไม่อยากไปตรงนั้นเพราะมันมีปกป้องเขาโอ้โห พี่แพ้สเกลตันดื้อดื้อ
แล้วแกก็รีบตามมาสิ ฉันอยู่ในหมู่บ้านแล้วนะ
แก
สวัสดีชาวบ้านโอ้ย
เจอนี่
มาทำอะไรชาวบ้านเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยชาวบ้าน ไม่เจอใครเลยพี่พี
ชิบหาย
พี พี่พี่อยู่ไหน
ตาย โหพังประตูต่อหน้าต่อตาเขาเลย
ฮะ
พังประตูต่อหน้าต่อตา
ตายแล้วเหรอ
อย่าง ซอมบี้ทำประตู ไม่นะมาปิดก่อน ที่
หืม
วางปกป้องชาวเมืองเก็บบอกอะ
อ๋อ ฉันจะจับต้องให้ เจอแล้วเจอปัญหา เอ๊บ เอ๊บ
หมูมาอีกแล้ว
โอ้
มาไฟกับเพสิน้อง โหประตูที่ถูกทำลายมากี่ปีแล้ว
โอ้ย พี่พี
อะไรโอ้ fuck it เกลียนเกลียนเกลียน
ช่วยด้วย พี่พีช่วยด้วย
นะเดี๋ยวครับที่ไม่นะ ถ้าช่วยแกด้วยกันแกมานี่เลย อ่าแกมานี่แล้วอ่ะ
นี่ไง
นี่
โดนหน้าฉันเลยนะเนี่ย
กระเด็นไปนู่นเลย ไปเถอะ
โอ้
ทำเลยโอ้จะ
ไป
นี่เร็วโอ้ย
พี่พี
ก็ได้
ยำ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 
มาเลยจะช่วยแล้ว
แกยังอยู่
เฮ้ย เออที่มหาศึก
ที่กูด
เฮ้ยทีวางผิดแล้ว นี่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  ปังแล้วก็วาง
เอาเอ้ย
อ้าว แล้วก็วางตรงกลาง วางเลยฟักทองอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปได้ไงอ่ะ ฮึบ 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 นี่แน่ได้แล้ว อืมตุ๊กตาเด็กน่าจะได้เพิ่มอ่ะเดี๋ยวตายหมด หมดตัวด้วย พี่
อะไร
หาอะไรที่ยืนกันหน่อยสิอ้าวเอ้ยแสกหน้าก่อนนะ
เฮ้ย โดนกระบองเพชร มันโดนกระบองเพชร
เอาเอ้ย แกมาพูดอะไรเนี่ย
เดี๋ยววางให้เนี่ย เอาวางเอากระโดดกระโดด
โอ๊ย
โอเควางให้ วางย่างวางเลยวางเลย อ่ะย่อย่อย่อ
เฮ้ย พี่พี ได้เสียงเพิ่งย่างอ่ะ
โอ้โจ เอ้ยนู่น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  เอลโล บริงคริสต์มาสวันนี้ไม่ได้มีวันคริสต์มาสนะเฮ้ยเฮ้ย ไฟจะหมดแล้ว
ก็ยังไม่หมดเลย
เดี๋ยวเท่าไหร่
เหลือยี่สิบสอง
โอ้โหไม่ฉันไม่แกไม่ค่อยปักไฟเลย
เอา เพราะฉันอยากไปเป็นรีสอร์ท
โอเค
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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  ลืมมาสำรวจที่
มาเอง
ลืมมาสำรวจที่นี่
อีพี
ที่ฉันมาขโมย
ซอมบี้ทะเลทราย
ที่ฉันมาขโมยของ
อีพีซอมบี้ทะเลทราย
ฉันมาขโมยของเนี่ย
โอ้โหอืมพี่พีซอมบี้ทะเลทราย
เขาไม่ใช่อะไรซ่าเหรอฉันต้องไปช่วยแกแล้ว
โอ้โห creeper อีกแล้วพี่พี creeper
ไม่เลยไม่นะไม่นะ ที่ฉันจะช่วยแกให้ได้เลยด้วยกันให้แกว่ามานี่ แกรอดไหม
ต่ออยู่
ทำไมและแกอยู่ตรงนั้นทำไมและแกมาได้ยังไง
เดี๋ยว นี่เนี่ย ไม่รู้ว่าแกหาฉันนี่มาที่นี
นั่นไง นั่นไง creeper โอ้
่ อยู่ไกล
ไม่ต้องห่วงถอยสิฉันยิงธนู อ้าวหาย โถ่เอ้ย เราต้องอยู่ในบ้านหลังนี้
น้ำลาวาเย้
เราต้องอยู่ในบ้านหลังนี้ แล้วก็เราก็สามารถยิง ที่เห็นฉันไหมฮัลโหล
ไม่เห็นเลย
เนี่ยฉันอยู่บนเนี่ย
กระบองเพชรเฮ้ยมันเป็นกระบองเพชรทอดอ่ะ พี่ มันเป็นกระบองเพชรทอดเลย
เอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
โอเค
นู่นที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 รีบลงไป
ไม่ทันแล้ว โอ้ยฉันหลงแล้ว
โอ้โหกลายเป็นซอมบี้แล้ว เก
ก็ทองไงจ๊ะ
โอ้ my god fuck you เออจะฆ่าคนหลังฆ่าคนเป็นล้านทั่ว
พี่
ฆ่าคนเป็นล้านทั่วแล้ว
หนูหายอ่ะ พี่พี่
อะไร
หนูหาย
อ้าว
โจ้
ให้แกจะไปเผาทำไมอ่ะ ไอคนนี้ใส่ไม่ดี
เฮ้ย อะไรเนี่ย
หืม
อะไรกันเนี่ย
อะไร
เนี่ยเต็มเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
จุ๊บ
ความของฉันเมื่อเสียหายหมดเลยโอ้โห
อาจจะ อือหือ creeper วาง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  ซ่อมแซมซ่อมแซมด้วยการทำอย่างนี้
นี่ไงดีเฮ้ย โตแล้วพี่พี่นี่โตแล้วนี่ไงฝักบัว อืมพี่พี่ ประตูเราประตู การประตู เดี๋ยวมันก็มาได้ อืม เดี๋ยวก่อนนะ
ทำประตูเรียบร้อย
เดี๋ยวจะให้ชาวเมืองแป๊บนะ เฮ้ย พี่ป้าอะไรเนี่ย
เป็นยังไงล่ะ
แกไปฆ่าอะไรมา
เนี่ยพวกมันกลับมาแล้ว
เต็มเลย
อ่า
พวกแกเนี่ยเอาเยอะมาเหรอเอาไข่มาเหรอ
ใช่
ไม่อยากจะเชื่อ ฉันต้องสร้างต่อเลยนะเนี่ยหายไปไหนแล้วเนี่ยต้องทำไงหายหมดเลยโอ้ยเฮ้ย นี่ไงอยู่นี่ไงเฮ้ย เอาไปก็สร้างแล้วเจ้าบ้า ฉันไปบ้านแล้วก็ฉันอยู่นี่ตลอดเวลาแล้วก็กิน
มันเยอะเกินไปไหมเนี่ย
ไหน
มันเยอะมากเลยอะ
แกต้องสร้างบ้านให้ชาวเมืองก่อนนะพีพี
โอ้รู้สึกว่ามันเยอะมากนั่นเรา ไม่เห็นมีลูกมีหลานเลย